One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Good job เก่งมากค่ะ ครับ วันนี้แดดออกนะลูก เราต้องออกไปข้างนอกนะครับ
Go buy, go buy the cake.
Go buy the cake.
The cake.
Okay, we're gonna go for a walk ลูก
Go for
Mm-hmm. Let's go.
Oh.
น้ำแข็งเต็มหน้ากระจกรถน้องพิมพ์เลยค่ะ Yes, we're gonna go to bank first. เดี๋ยวพาพี่น้องแวะไปธนาคารคราวหนึ่งเนาะค่ะ ธนาคารอยู่นี่ก็สะดวกสบายจ้ะพี่น้องค่ะบ่จำเป็นจะต้องเข้าไปข้างในออฟฟิศของเขาเนาะค่ะ เห็นธนาคารก็คิดฮอดสมัยเจ้าของเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ พิมพ์ก็สิพาพี่น้องนะคะ มาฝาก ฝากเช็คเนาะค่ะ อยู่หน้าต่างนี่แหละจ้ะพี่น้องบ่ต้องเข้าไปทางในเนาะค่ะ เดี๋ยวพิมพ์สิให้เบิ่งบรรยากาศนำกันจ้า We gonna do in here. Here you go.
Hi, how are you?
I'm good, thank you.
I'm good, thanks.
Here we go. จากนั้นเนาะค่ะเราก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอากลับมาให้เนาะค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง
Have a good day. Thank you.
Oh, may I also have deposit slip, please?
Oh, sure.
Yes.
There you go.
Thank you so much.
Thanks. You're welcome.
Yeah. Already, Sean. เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะเราก็ฟ้าวออกไปเนาะค่ะ เพราะว่ามีคิวทางหลังต่ออยู่เนาะค่ะ อืม สำหรับภาษาอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่แม่นภาษาที่น้องพิมพ์ใหญ่เติบโตมาเนาะค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับลูกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อละเล็กละน้อยสะสมกันไปเนาะค่ะ หัดอ่านหัดเขียนไปจ้ะพี่น้อง อย่างน้อยนะคะเราก็ออกไปสื่อสารกับผู้คนภายนอกนี่ก็ถือว่าได้อ่าอยู่ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
I don't have a
Yes, A B C book. Look, this the cat in the hat. อือฮึ
Just whatever.
นะคะ ถ้ามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แนะนำให้ออกไปทำงานเนาะค่ะ จะได้เรียนรู้ภาษาและก็เรียนรู้สังคมของคนอเมริกันนำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อย่างน้อยนะคะเราสื่อสารได้เราก็เอาตัวรอดได้เนาะค่ะ ในความคิดของน้องพิมมี่นั่นก็คือนะคะบ่ต้องย้านค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องย้านภาษาอังกฤษเนาะค่ะเว้าแล้วก็สื่อสารออกไปโลดเนาะค่ะ โดยเฉพาะคนไทยเรานะคะ ขาดบ่ได้นั่นก็คือภาษามือค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งนี้สิ่งที่น้องพิมพ์เว้าออกมาทั้งหมดนะคะน้องพิมพ์ก็ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะค่ะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Good job เก่งมากครับ จากประสบการณ์น้องพิมมี่เนาะค่ะก็มาอยู่อเมริกาด้วยภาษาอังกฤษที่เป็นศูนย์คือกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้ออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ การที่ออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะได้สื่อสารกับคนอเมริกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ้าของภาษาของเขานะคะก็เฮ็ดให้น้องพิมพ์เนาะค่ะมีพัฒนาการภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นเนาะค่ะ มาอยู่ก็บ่ได้ไปเรียนค่ะพี่น้องเคยไปอยู่แต่ว่าไปเป็นคือจั่งโรงเรียนวัดนะคะพี่น้องคะไปแค่ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ในช่วงที่รอวีซานะคะ รอเอกสารกรีนการ์ดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ไปเรียนมหาลัยคือเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าการที่ออกไปทางนอกน่ะค่ะพี่น้องคะพบปะผู้คนเนาะค่ะช่วยได้หลายอีหลีค่ะพี่น้อง Look, what is this? เธออะไรคะ
Hold on.
Yes, turtle.
This is the turtle.
Yes.
The turtle one.
The egg cracked open and four little ducklings were born. Look, one, two, three, four.
Yeah.
Hello, they said. Are you our mommy?
Mommy.
Is that is that mommy?
No, it's the turtle.
No, that's a turtle. Yes.
This is it's the turtle.
Certainly not, said the turtle. It's
Oh, what's that?
not. Oh, so the duckling set off and found their mommy. First, they meet someone soft and furry. What is that?
What's that?
No, what is this?
Uh, who was it?
D, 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 d,
The dog.
a dog. Are you our mommy? They asked.
Uh,
Quack, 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 quack.
oh, I found the dog right here.
I found a dog right here too.
Oh, I found two, two flower.
A flower, two flower.
No, and oh, two flower and one flower. Two flower, two flower.
Okay, okay. Dear me, no, growl the dog. The duckling leapt and hurried. Run. Quick, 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 quick.
Oh, what happened?
Oh, baby cat. A duckling looking, looking for mommy.
Here comes mommy.
The four little duckling are just taking a rest. Somebody walked by with a lot of the little baby, just like them.
She must be mommy. They cry.
This one, the one that's mommy.
Oh, they're looking for mommy, Sean.
They're crying mommy.
Where's the mommy?
She wanna, she wanna buy
I'm sorry, sir, the hen.
Oh, oh, oh.
Oh, that, what is it? Look.
The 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 is cry.
No, what is this, buddy?
That's cool. That's the skin.
Chick อะไรคะ
Skin.
Okay, this is duckling.
Oh, oh, that that's cry.
This is chicken. He cried.
Cry.
He missed mommy. I'm sorry, said the hen, but I'm not your mommy.
Oh!
Oh, chip, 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 chip. It's a chicken though. Next, the duckling come to a pond. Someone was splashing in the water. What is that?
A fish.
A fish. Good. Are you our mommy?
And mommy. Oh.
No. Certainly not, said the fish, and swim, swam away. The fish said, bye bye. I'm not your mama.
Ah!
Oh,
Oh, mommy, come back up his now.
I see the duckling there. The duckling decided to go for a swim too. Boom, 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 boom. Look at mommy. They were happy splashing about when the one of them swam into the white fluffy bag right there, Sean.
Right there.
Is that mommy?
Yeah, mommy.
Oh, can you kiss me, mommy? Can you kiss mommy? Mommy, mommy หน่อย Okay, I kiss you, mom. Good job.
Me.
วิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ขอบพระคุณเอ่ยอายสุขุสุคนเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจน้องพิมมี่กับลูกชายหลาน้องชอนเนาะค่ะกะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ